เสียบไปเนี่ย
สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ดาวกกอกนะคะ
หนาก็บ่ต้องเห็นว่าติ
เห็นอยู่ข้างหลังนี้เป็นใครเนาะนะคะนี่เป็นอะไรนะคะ ถึงมาให้หนูนานวดนะคะ
มันผมยางมากซื้อมันจับบีบข้อเลยไหมแม่
บ่
เออ
เออ
เอา
โดน
ถึงขนาดนั้นเลยบ่
เออยางมากซื้อมันจับบีบข้อเลย
โอ
ที่โดนบีบค้อ
ย
ติดเหลืองได้จะมาบีบเด้อติ
เออจะไปถึงคอนเทนต์บีบแล้วแต่
ก็เลยนวดนวดเลยเนาะ
เออ
จำกำ
แล้วเป็นยังไงอาการ
โอ้กำลังโล่งแม่ สามารถที่แรกมันปวดข้อเอ่อปลาไหลปวดข้อจนหอด งอนเลย
อ๋อแต่ว่าดีขึ้นหรือเปล่าคะตอนนี้นะ
ใช่อยู่ครับกำลังโล่งครับตอนนี้
โอ้แสดงว่าหมอแสดงว่าหมอดีมากเนาะหมอ
มันมันเริ่มคลายแล้วไหม
ค่ะ
ตะกี้มันตึง
หมอ แพทย์แผนไทย
อืม
แพทย์แผนไทยดีมากเลยค่ะ
ตอนมันบีบข้อกันแล้วนะเอา
ถ้าใคร
เจ้าต้องไหวเอา
ปวดเมื่อยปวดเส้นปวด
เนี่ย
ต้องมาหาหนูนาเนาะ หนูนานี้ก็ทำได้ทุกอย่างนะคะ เป็นทั้งช่างตัดผมเป็นทั้งช่างเสริมสวย
อืม
แล้วก็เป็นทั้ง นวดแผนไทยด้วยนะคะนี่
นวดแผนโบราณ
นวดแผนโบราณด้วยนะคะ โอ้โห
ก็แฟนโบราณเลยบ่
อืม
นี่นะคะ
อ่า ตอนนี้ที่กำลังถึงบีบข้อเลยครับเด้อ
บีบวิเลียน
อืมตอนนี้บีบไม่ดีครับ
แสดงว่า นวดแล้วอาการดีขึ้น
ดีครับผมใช่
กำลังกำลังนวดอยู่
กำลังนวดอยู่นะคะ
กำลังนวดได้เพิ่งได้นวดได้ทั่วเหลือหัว
ค่ะ
เหลือหัวยังไม่ได้นวด เพิ่งนวดคอได้ทั่ว
บานนี้สิเสียงดังคือเก่าบ่หรือเสียงเบากว่าเก่าเนาะบานนี้เนาะ
ดังที่เก้าแล้วเอออยู่ทางหลังเลยบัดนี้
อย่างที่ก่อนครับ อืม
บ่ได้นวดทางหน้าติ
ไม่ได้นวดปากนะครับนวดข้อสิ
เอ้า
คือเก่า
นวดคอ ตอนแรกไปเฮ็ดอีหยังมาคะมันคือปวดตามตนตามข้อนี่นะ
มัน เดินทางบ่อยครับแล้วก็ขับรถแบบนี้มัน มันอยู่ท่าเดียวอยู่ตลอดเวลาไงมันเก่งเวลาขับรถไง
ค่ะค่ะเส้นมันก็เลยตึงเนาะ
ครับ
นวดผ่อนคลายนวดคลายเส้นนะคะนี่ เพราะว่าเส้นมันจะตึงเพราะว่านั่งอยู่ ขับรถนานๆเนาะ เพราะแม่นนอนหัวตกหมอนบ่
บ่ล่ะ
บ่มันต้องหมอนเก็บ
นี่นะคะ อยู่ที่นี่ก็มีหมอนวด วันก่อนๆนั้นแม่ดายังไปนวดให้หนูนาเลยว่า <laughs> นี่หนูนาแข็งแรงแล้วนะคะ
ได้แข็งแรงแล้วมานวดให้เพื่อนได้
หนูนาแข็งแรงแล้วนวดนวดได้ตามสบายแล้วนะคะ เอฟ ซี
วันก่อนยังโดนดูแลอยู่ใช่ไหม
จ้า
โดนหมอฉีดยาอยู่
จะไปฉีดวัคซีนแล้วเหรอ
ฉีดแล้ว พี่ฉีดวัคซีนมาแล้วแล้วก็พี่ก็วิ่น พี่ก็วิ่นพวกแม่ดาพี่ก็ไป
นี่นะคะ นวดได้ดีมากเลยนะคะ
นวดพี่แล้วก็ไปซื้อเอิ้นหมอมาฉีดยาพวก
จะตายขี้โผล่เห็นเด้อ
อ้าวนะคะ
เซฟขี้โผล่ไปได้เด้อ
เอา เอาเอาเสือโป๊กไว้เอาเสือโป๊กไว้
เซฟขี้โผล่ไปแน่
เจ็บที่โผล่เนี่ย
เอาตาเอาตาขี้กาขี้เกลื่อนอยู่ข้างหลังนี่ก็ได้
ไม่ได้ดูหน้าก็ฟังเสียงเอาก็รู้นะคะ เอฟ ซี
เอาตาขี้กาขี้เกลื่อนก็ได้เด้อ
โอ้เราก็หลายดอกก็เป็น
นะคะ สวัสดีที่ยามบ่ายนะคะ
เพิ่นมาทนสอบ
โอ้
มาแม่ไปทิ้งมาถ่ายไป มาแม่ถ่ายได้อยู่
ทั้งศอก
ถ่ายได้จ้าเพิ่นมาทนศอกเอาศอกใส่เพิ่นมาได้
ทั้งศอกทั้งเข่าเลยบ่เข่าใช้ไหมนี่
เอาไม่ใช้ไม่ได้เพราะว่า
ใช้ไม่ได้เนอะ
ไหวเลย
สอกกับบ่ไหว
หนักเกินไปบอกคะ
ผมบอบบาง
อ๋อ คนเบาบางนะคะ แต่เสียงนี่ดังมากนะ เสียงดังฟังชัดเลยนะคะ
นี่นวดนวดคลายเส้นไหมคะพี่
จ้าหมดเก็บให้ไปซื้อ
นวดคลายเส้น
หนักเลย
คลายกล้ามเนื้อเนาะ นวดคลายเส้นคลายกล้ามเนื้อ
จนแดงวะเนาะ
แดงแล้วเราติดก้นแดงไง
นี่แหละเขาบอกว่าผิวเบาบาง
บอกบาง
ผิวเบาบางค่ะ
ถ้าทำอะไรเป็นอะไรครับ
นะคะ
ฮะ
ถ่ายได้ไหมคะ
ถ่ายได้
ได้ค่ะ
เป็นอะไรครับ
เบิ่งขี้กาขี้เกลื่อนครับ
โอ้ยบ่อยาก
บอกให้เบิ่งรูปขี้กาขี้เกลื่อนครับ
บ่อยากเบิ่งดอกอันนั้นนะ
โอ้โหสมบูรณ์มากเลยเหมือนน้องเล็บเลย
อันนี้เป็นอย่างคะนี่อีกของเครื่องเหรอคะ
พี่สินวดหัวแล้วบัดนี้ได้
ฮะได้ครับ
พี่สินวดหัวให้
ครับผมจัดเลย
โอ้มีวิธี
ผมเมื่อยแก้ปวดแก้เมื่อย
มีวิชานวด
มีวิธีนวดหัวด้วยนะคะนี่
แก้ปวดแก้เมื่อย
นี่นะคะ ลงน้ำหนักได้ดีมากเลยนะคะเนี่ย ถ้าคนที่ไม่แข็งแรงนี่จะลงน้ำหนักไม่ได้นะคะ น้ำหนักจะไม่ถึงเส้นนะคะ
ครับผม
การนวดนี้นะคะ ต้องนวดให้ถึงเส้นเลยนะคะ
เป็นการนวดแผนโบราณนี่บอก
ค่ะ
อุ้ยเสียค่าห้อง
นวดแผนโบราณนะคะ
กำลังใจเราเดี๋ยวจะค่าห้อง
หนูนานี่เขาเคยนวดมาหลายปีแล้วนะคะ นี่เขา เนาะหนูนา นวดมากี่ปีแล้วคะนี่
หลายปีแล้ว
ออนี่นะคะ เขาเชี่ยวชาญชำนาญในการนวดนะคะ รู้รู้วิธีเส้นอยู่ตรงไหนนะคะ เขานวดมาหลายปีแล้วนะคะ
งั้นยาวนี่คุ้มโปกเป็นเพลิน
ครับชิดเป็นไร
มันไม่บีบข้อผมแดงว่ามันบีบข้อผมเลยนะพี่
แอดชิดเป็นไรครับผม
มันจะบีบข้อคอย
โอชิตายแล้วบอครับ โอ้เศร้า เศร้า สวย เศร้าบีบ
บ่แม่นบ่แห้งหนาเขา บีบบ่ถึงเส้นเด้
บีบเศร้าบีบคอยเด้อเอาแห้ง
เออบีบบ่ถึงเส้นเอาอีกเอาอีกว่าติ ยังไม่ถึงเส้นนะคะ
ดันปอเลย
อ้าวดังปอระบด
อ่ารันแล้วนะคะรันเปาะแล้วนะคะ
แสดงว่ารันปอนี่กระดูกด้วยนี่
ไก่ที่ซักแล้วติ
บ่แม่นเส้นเด้อกระดูกเด้อรันปอ
เส้น
ไลค์ให้
นี่
เส้นนั่นละ
นะคะสวัสดีค่ะ
อ๋อ
เส้นเพื่อนนั่นละลันตอน
อ๋อเส้น
ดูนอกกล้องนะคะ
เพราะว่า
เส้นที่กระดูก
มือมือจับเส้นเนาะ นี่นะคะมือของเขานะคะ เขารู้เส้นอยู่ตรงไหนนะคะ มือเขานี่จับ ได้แม่นยำเลยนะคะ จะต้องรู้นะคะ
พี่หนูนานะคะคนบิดนุ่ง
ถ้าไม่ถ้าไม่รู้นี้
ใช่นะคะเนาะ ใช่แล้วนะคะ
จะ จับเส้นไม่ได้นะคะ หมอเขาจะต้องรู้วิธีนะคะ
การนวดจับเส้นนะคะ
เป็นคอ
จ้ะ
โดนจัด โดนจับคอไปแล้ววันนี้
อ๋อ
โดนจับคอไปแล้ว
โดนจัดคอติ
นวด นวดที่พี่พี่หนูนาใช่ไหมคะ
มันเหมือนเส้นอยู่ที่กระดูก
อ่านะคะ
เนี่ย
เดี๋ยววันหลังเราจะให้ดีๆมานวดเหมือน
กี่นวดกี่นาทีคะนี่
นวดมาแล้วพักหนึ่งแล้วเนาะ
กันนะคะ
ครับ
อ๋อ
ประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็
พอดีชอบปวดปวดท้ายทอยพอดีๆก็ชอบปวดเหมือนกันนะคะ จะให้สามีมานวดเหมือนกันค่ะ
แล้วนวดนวดเสร็จแล้วนี่เวลาเรากลับไปนอนนี่จะปวดไหม
ก็เก็บเนื้อนิดนึง
บ่ตื่นเลยครับ
ฮะ
ก็
บ่ตื่นเลยครับ
นอนมาตื่นเลยบ่
หัวเด้อหัวเด้อ
ครับผมมาเลยครับ
นี่ค่ะคุณอารัตนะคะ
นอนไม่ตื่นเลยนะคะชิดบอกนอนไม่ตื่น แต่เดี๋ยวก็มันก็ดีขึ้นค่ะ
คนนวดค่ะ ค่ะคอพี่ชิดเลยว่าสั้นนะ
นี่นะคะ ลงศอกแล้วนะคะนี่
แล้วก็ประกันลงศอกนะคะ ตอนนี้นะคะ
เพราะว่าเพราะว่าใช้มือนี้น้ำหนักไม่ถึงเนาะต้องใช้ศอกเนาะ
นวดกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อคอ
หึ เดี๋ยวเยี่ยงขาไม่ออกเลย
เห็นเห็นแล้วคะ เห็นแล้วโง่
เอาไปเพิ่มแม่บ้านบางหอมด้วย
นะคะ มันบอก นะคะ
แม่บ้านบางหอมบ้านหลังสีส้มๆนี่นี่เข้าไปซอยนี่
วันนี้เราพา เอฟ ซี มาดูนะคะ
บอก ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ